FM100 Biz Stories
สวัสดีครับ พบกันใน FM100 Biz Stories ครับ มาติดตามเรื่องราวทางด้านธุรกิจกันในช่วงเวลานี้ ที่นี่ FM100 เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เว็บไซต์ www.fm100cmu.com นะครับและ Facebook Fanpage FM100 เสียงสื่อสารมวลชนครับ ผมวีรยุทธ์นะครับพร้อมกับอาจารย์แป้งและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชญลักษณ์ พิชญกุล รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิต ฝ่ายขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และอาจารย์ประจำภาควิชาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับอาจารย์แป้งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกลับมาพูดคุยกันนะครับในช่วงเวลาของ FM100 Biz Stories นะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวจากการเรียนการสอนในวิชาการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ การเรียนการสอนในวิชานี้เป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์แป้งครับ
ค่ะ เป็นวิชาการจัดการธุรกิจนะคะ โดยที่ทุกๆบทที่เราสอนไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจยังไงให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมานะคะ ซึ่งความยั่งยืนเนี่ยก็ประกอบด้วย3มิติหลักๆ ก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้ว ในวิชานี้เนี่ยคือดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับนักศึกษาก็คือ ความเข้าใจที่แท้จริง แล้วก็อยากให้เขาได้มีประสบการณ์ในการลงมือทำใดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในวิชาก็เลยมี assignment เล็กๆนะคะ ให้เขาทำ คือไปทำโปรเจกต์ไปร่วมกับ องค์กรธุรกิจนะคะ ไปตามหาองค์กรธุรกิจที่มีการดำเนินการเกี่ยวกับความยั่งยืนที่เขาจะสามารถให้โอกาสนักศึกษาเข้าไปร่วมดำเนินการด้วยได้นะคะ ก็
ครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยมีนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจมานะคะ นั่งยิ้มอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
<laughs> ครับสองคนเป็นตัวแทนกลุ่มนะครับ
ค่ะ 2 คนค่ะ
ครับให้ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ชื่อรุ้งนภาตันติวิทนะคะ ชื่อเล่นชื่อหงค่ะ
ครับ
แล้วก็หนูชื่อพีรดารัตนวิบูลย์เจริญชื่อเล่นเลมอนนะคะ
ครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4ใช่ไหมครับสาขาวิชาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าเรียนตรงกับวิชานี้เลยนะครับเรียนบริหารธุรกิจการจัดการแล้วก็มาเรียนการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะสายตรงเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเพื่อนๆในทีมนี่มาจากคณะอะไรบ้างเอ่ย
จะมีสองคนที่เป็นปีสี่เหมือนกันที่เป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการเหมือนกันนะคะก็คือ
อืม อืม
ไมค์แล้วก็มุกค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแล้วก็
ค่ะแล้วก็มีน้องๆปี3ที่อยู่คณะแมทคอมค่ะ
อืม
ชื่อแพรวกับโตเกียวค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นทีมคอมโบเนาะมีหลายๆคณะมาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
<chuckles>
กันค่ะ
ครับจริงๆวิชานี้เป็นวิชาเลือกใช่ไหมครับเลือกเรียนตามความสนใจนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมน้องๆมาลงเรียนวิชานี้กับอาจารย์แป้งนะครับ
อันนี้ขออนุญาตตอบแทนเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเลยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างของพวกหนูที่เป็นสาขาการจัดการเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
วิชานี้มันเป็นวิชาเลือกเอกซึ่งพวกหนูก็ดูหลายๆวิชาไว้แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าพอหนูเห็นว่าแบบเออมันเป็น sustain นะหนูก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าในปัจจุบันเนี้ยคนให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องความยั่งยืนในสังคม และ สภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้นมากๆแล้วอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำความเข้าใจกับมันว่าเฮ้ยมันทำยังไงนะ
ครับ
sustain มันต้อง มีตั้งแต่แบบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถเอามาใช้กับ การทำงานโปรเจกต์ธุรกิจอะไรของเราได้อย่างงี้ค่ะก็เลยเลือกที่จะมาเรียนส่วนของน้องๆเนี่ย
ครับ
สำหรับน้องมันเป็นวิชา โทใช่ไหมคะน้องเลือกที่จะมาเรียนวิชานี้หนูก็คิดว่าเหตุผลก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนมาเรียนนี่ได้ยินมาก่อนไหมว่าต้องทำโปรเจกต์ด้วยนะ
อ๋อได้ยินจากเพื่อนมาบ้างค่ะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจดีค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้มาถึงตัวองค์กรที่เราไปขอเขาทำแล้วล่ะนะคะ เราไปได้ติดต่อกับองค์กรอะไรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเคค่ะคือตอนแรกนะคะหนูไปติดต่อกับปางช้างมาแต่ว่าปางช้างจริงๆเขายินดีที่จะให้หนูเข้าไปทำโปรเจกต์นะคะแต่ว่าคนเขาค่อนข้างน้อยก็เลยเป็นห่วงค่อนเรื่องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของพวกเราก็เลย
อืม
บอกว่า อาจจะยัง
ใช่ค่ะ
อาจจะยังค่ะ
ค่ะ <chuckles> อาจจะยัง
ก็เลยหนูก็เลยแบบไปถ่าย
ค่ะ
TikTok มาน้องๆก็ถ่าย TikTok อะไรอย่างงี้ก็ไปเจอบริษัทบุญถาวรของที่สาขาเชียงใหม่ค่ะแล้วไปเห็นเรื่องการหมักปุ๋ยจากธรรมชาติ
อาๆ อืม ค่ะ
ก็เลยสนใจแล้วมาปรึกษากันค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ครับตอน
บุญถาวรบุญถาวรที่ทำวัสดุก่อสร้าง
ใช่
ใช่ค่ะ
อาค่ะ
ครับตอนที่ตอนแรกคิดว่าจะไปปางช้างนี้คิดว่าจะไปทำอะไรนะครับ
อ๋อคือจะไปเกี่ยวกับเรื่องมูลช้างอะค่ะไปแบบคือมูลช้างมันมีสาร
อืม
สักอย่างที่
คือมันดีต่อดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
นะครับก็ใกล้แนวใกล้เคียงกันก็คือ
อืม
อ
ใช่ค่ะใกล้เคียงกัน
ทำเอามาทำปุ๋ยอะไร
า
เลย
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้กลับมาถึงบุญถาวรเนาะ พอเราเห็นว่าโอ้เขาทำปุ๋ยหมักเราก็เลยไปติดต่อบุญถาวร
ใช่ค่ะติดต่อผ่านทางเพจของบุญถาวรก่อนค่ะ
ค่ะ อา แล้วเขาว่ายังไงเอ่ย
คือเขาให้การตอบรับที่ดีมากค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเขาสนใจถ้าอยากจะมาทำก็มาได้เลยนะก็แต่ว่าก็ต้อง มาช่วงที่มีเขาว่างอะค่ะแล้วก็มีคนดูแล
อืม
ก็คือก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราไปกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าบุญถาวรเนี่ยเรา ท่านผู้ฟังก็คงจะรู้จักกันนะคะขับรถผ่านไปโอ้โฮเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างใหญ่โตเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าความเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับองค์กรที่ขายวัสดุก่อสร้างคะ
อ๋อพอดีว่าบุญถาวรนะคะไม่ใช่แค่ เป็นสถานที่ขายพวกกระเบื้องเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้แต่ด้านหลังเขาอะค่ะมีสวนด้วยแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับ
อืม
CP ที่เป็นโรงเรียน
ค่ะ
มีโรงเรียนด้วย
เป็นโรงเรียนสอนพนักงานค่ะแล้วก็พนักงานเขาก็ต้องกลับมาทำ
อืม
ที่บุญถาวรค่ะ
อ๋อค่ะก็มีร้านขายอยู่ข้างหน้า
ใช่
มี
ใช่
ค่ะ
สวนอยู่ข้างหลัง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีโรงเรียนโรงเรียนบุญถาวร
ใช่ค่ะแต่ว่าใน part นี้หนูไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะหนูอยู่แค่ตรงสวนค่ะ
อา ค่ะ ค่ะค่ะ
อือ
แล้วจากตรงสวนเนี่ยในสวนเขากว้างใหญ่แค่ไหนเอ่ย
โอ้โฮกว้างมากค่ะคือตอนแรกบุญถาวรนี่หนูรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเป็น
อืม
แบบบริษัทขายสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอเข้าไปข้างในแล้ว เหมือนอีกโลกหนึ่งเลยค่ะเพราะว่า
อื ม
เขามีสวนทั้งสองข้างมันใหญ่เหมือน ขนาดน่าจะเท่าๆนาเลยอะค่ะใหญ่มาก
นาใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
<chuckles> เป็นการเปรียบเทียบว่าใหญ่เหมือนทุ่งนาอันกว้างใหญ่โอเค
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เป็นต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มีทั้งต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีบึงมีบ่อค่ะ
ใช่ค่ะมีบึงมีบ่อน้ำของเขาด้วย
อืม ค่ะแล้วจากตรงนั้นเนี่ยเขามีโครงการ
เป็นโครงการที่เขาทำอยู่แล้วค่ะเป็นปุ๋ยหมักก็คือ
คือด้วยความที่บุญถาวรเขามีต้นไม้เยอะมากใช่ไหมคะทุกๆ
เขา
อืม
วันก็จะมีใบไม้หล่นลงมาเยอะมากแล้ว
อืม
ที่บุญถาวรเนี่ยเขาจะมีคนสวนอยู่แล้วค่ะก็คือจะต้องคอยกวาดใบไม้แล้วพอกวาดใบไม้เสร็จเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเขาก็เลยตั้งโครงการขึ้นมาว่าเขาจะเอาไปทำปุ๋ยอะค่ะ
อืม
อืม
ปุ๋ยหมักจากใบไม้ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยตอนที่เราเข้าไปเนาะเราไปเสนอว่า พวกน้องๆเด็กๆจะทำอะไรดีคะ
คือตอนที่เราเข้าไปใช่ไหมคะเราก็ บอกกับเขาว่าเออเราเห็นโครงการอันนี้ของเขา เราอยากที่ จะเข้าไปทำใน part ของตั้งแต่เก็บใบไม้จนถึงทำทุกกระบวนการจนเสร็จสิ้นเป็นปุ๋ยเลยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
อ๋อตอนแรกอะค่ะพวกหนูตั้งเป้าไว้ที่ ปุ๋ย10 กิโลค่ะ
ปุ๋ย10กิโล
ใช่ค่ะ
อา
จะ
อะไรอีก
แล้วก็มีเขาทำเป็นน้ำหมักด้วยค่ะอันนี้หนูเพิ่งไปรู้หน้างานเลยแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่า20 ลิตรค่ะ
อืม เรารู้ไหมว่ากว่าจะเป็นปุ๋ย10กิโลเนี่ยจะต้องมาจากใบไม้เท่าไร
โอ้
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะใช่ค่ะแต่พอถามเขาแล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสักประมาณ20โลก็น่าจะได้แล้วค่ะแต่ว่า
อืม
ถ้าจะให้เทียบก็ค่อนข้างจะยากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ใบไม้ตอนแรก น้ำหนักมันจะลดลงเรื่อยๆตาม
อืม
การที่มันย่อยอะค่ะ
อาค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เราตั้งเป้าไว้ว่า
10
จะทำให้ได้10กิโลอ
ใช่ค่ะอยาก
ใช่
า
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้ำหมัก20ลิตร
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเค แล้วตอนที่เราไปทำเนี่ยเราใช้เวลานานเท่าไรคะในการไปทำกับเขา
หนูใช้เวลา1 เดือนค่ะก็คือตั้งแต่วันที่1 กันยาจนถึงวันที่30 กันยาที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เป็นระยะเวลา1 เดือน
ค่ะทำอะไรบ้าง
หนูก็เริ่มเลยตั้งแต่เก็บเศษใบไม้แล้วก็เอามา
อืม เอา
เอามากองเอามา
มารวมกัน
ใช่ค่ะไปรวมกัน
รวมกันค่ะเอามากองไว้แล้วก็
<laughs> ค่ะ
คลุกให้มันเข้ากันหมายถึงว่าเอาจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนนะคะทำอย่างนี้ทุกอาทิตย์ค่ะ
อา
น้ำหมักก็เหมือนกันค่ะหนูก็ไปหาเศษผลไม้จากหลังมอร้านหลังมอค่ะพวกร้านน้ำปั่นร้านผลไม้สดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไปหมักที่บุญถาวร
อืม
แซลมอน
ต่อค่ะ
อืมค่ะ
ใช่
แล้วตอนแรกบุญถาวรเขามีกิจกรรมนี้ไหมก็คือไปหาตามหาเศษผลไม้เปลือกอะไรอย่างเงี้ยมาทำน้ำหมัก
ม
ปุ๊บี
ค่ะเป็นแต่ว่าคือเป็นลักษณะแบบเหมือนคนข้างในเขากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา
กินเสร็จแล้ว
อืม
มาหมักค่ะ
อ๋อจากคนในแ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่ของเราคือไปหาจากข้างนอกมาเพิ่มให้
ไปหาจากข้างนอกมา
ใช่ค่ะ
เลย อาค่ะ
ครับแล้วก็เวลาเอาไปนี่ไปยังไงครับรวบรวมไปทีละเยอะๆหรือว่าไปทีละนิดทีละหน่อยหรือว่ายังไงอะครับ
เออ รวบรวมไปทีละเยอะๆค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมทำยังไง
แล้วก็ขนขึ้นรถ
ใส่
คนขึ้น
ไปค่ะ
ถุง
รถไป
ใส่
พลาสติกไป
ใส่ถุง
ถุงดำอะค่ะ
ใส่ถุงดำไปเลย
ดำไปที่เขามีเขาคือปกติเวลาเขาทิ้งเศษผลไม้อะค่ะเขาใส่ถุงดำไว้อยู่แล้วหนูก็หยิบจากตรงนั้นมาเลยค่ะขอเขาก่อนนะคะ
อืม อ๋อเอามาเลย
อืม
ขอเขาก่อน
ขอเขาก่อนขอเขา
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ก่อน
<laughs> เอาไปไหนเอาไปไหน
ขอก่อน
แต่เขาไม่ได้เอาไปทำอะไรหนูก็เลยแบบโอเคค่ะเอาหนูขอละกันค่ะ
อา อาค่ะถามเขาไหมว่าปกติที่เขาใส่ถุงดำไว้เนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยค่ะก็คือรอเทศบาลมาเก็บค่ะ
ทิ้งเลย อาค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็น waste ไปอีกไม่ได้ไป
อ
อืม
ทำอะไรต่อค่ะ
า ค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนเราไปช่วยเขากำจัดขยะว่างั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาขยะมาดำเนินการต่อ อ๋อแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราได้เศษผลไม้มาสักกี่กิโลคะ
อืมอันนี้ของเรา
ในการเก็บต่อรอบ
เราเก็บวันเดียวเราได้ประมาณ16โล
อืม
ค่ะได้
ค่ะ
อืม
มา2ถุงถุงละ8 โล
8โล
อ
ค่ะ
ใช่
อืม
ถ้าจำ
ค่ะ
า
ไม่ผิดเป็น16 โลแต่ว่าคือหนูอะมีเวลาเก็บแค่วันเดียวเพราะว่ามัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นด้วยความที่มันเป็นน้ำหมักใช่ไหมคะมันก็
อืม อืมๆ
ต้องเหมือนหมักมาเรื่อยๆก็เลยไม่ได้เอาไปแบบเสริมอะไรมากค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนแรกไม่ได้คิดที่จะทำค่ะแต่ว่าเขาเสนอมาว่าแบบว่าเฮ้ยทำควบคู่ไปเลยไหมเพราะว่า
อืม อืม อา
มันควรที่จะมีน้ำหมักที่จะเอาไปเร่งการทำงานของปุ๋ยให้มันไวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
น้ำหมักมันเหมือนหัวเชื้อที่เอาไปทำปุ๋ยหรือว่ายังไงเอ่ย
คือปกติอะค่ะเวลาเราทำปุ๋ยหมักใช่ไหมคะมันก็จะมีเศษใบไม้
อืม
แล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์อะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือตัวแล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าก็คือน้ำจากอะไรก็ได้อะค่ะแต่ว่าตัวน้ำหมักที่ทำอะค่ะเหมือนเข้าไปเร่งปฏิกิริยาทำให้มันเป็นปุ๋ยได้เร็วมากขึ้นค่ะก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ว่าเขามีอยู่ให้ทำค่ะก็เลยอ๋อน่าสนใจดีก็เลย
อืม ไม่ทำ
ตัดสิน
ทำด้วย
ด้วยเลย
ใจเลยค่ะ
ดีกว่า
ทำด้วยเลยฮะหอมด้วย
หอมด้วยค่ะ หอมหอมค่ะหนูชอบค่ะ
หอมมากเลยค่ะหนูก็ชอบ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อจากผลไม้ที่มันจะต้องแบบเน่าเสียสลายจะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องเหม็นกลายเป็นหอม
ใช่ค่ะ
มันหอมยังไงเล่าให้ฟังหน่อยน้ำหมักเนี่ย
โอ้ขอโทษนะคะ <chuckles>
พูดได้ไหมคะคือหนูมีกัน6คนใช่ไหมคะเหม็น4คนบอกเหม็นค่ะ
อา สี่คนเหม็นแต่หนูหอม
หนู2 คนบอกหอมค่ะ
อา <laughs> กินเหมือนอะไรดี
กลิ่นเห มือนผลไม้หมักอะค่ะกลิ่นไวน์อะไรประมาณนี้
กินไวน์
ใช่ค่ะ
อะค่ะใช
อ๋
กลิ่นเหมือนไวน์
อืม
่
อค่ะ อาๆก็ เราเห็นจนได้ผลลัพธ์เลยไหมภายใน1เดือนหรือว่ามันต้องนานกว่านั้นอีก
คือตอนนี้นะคะก็คือเห็นผลลัพธ์แล้วค่ะว่ามันออกมาเป็นปุ๋ยแล้วแต่ว่าความละเอียดมันยังไม่ได้ละเอียดมากค่ะ ก็ถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะทิ้งต่อไปอีกสักประมาณ10วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันครบระยะสัก40
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วจากที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเนาะเราเห็นถึงกระบวนการที่เขาเอาไปใส่ต้นไม้หรือว่ายังไงไหมคะ
เห็นค่ะทำกันเองด้วยค่ะ
เห็นค่ะ
อืมๆทำยังไงเอ่ย
ก็คือ ก็คือมันก็เป็นปุ๋ยแล้วใช่ไหมคะ30วันแต่มันแค่ยังไม่ละเอียดก็หนูก็ตัก แล้วก็เอาไป
อืม
โรยรอบๆต้นไม้ค่ะ
อื
ค่ะแต่ว่าก็จะต้องมีการพรวนด้วยให้มันเข้ากันกับดินข้างล่าง
ม
อืม
อืมค่ะแล้วกลุ่มเรานี่ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน
ผู้หญิง
ผู้หญิงล้วน
ล้วนค่ะ
ผู้หญิงล้วนไปทำปุ๋ยหมัก
ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอะไรใหม่ๆมากค่ะ
ไป
ใช่ค่ะ
เก็บ เศษผลไม้จากร้านหลังมอเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อา
ทำเองหมดเลยค่ะ
โกยปุ๋ย
เพราะ
เอาปุ๋ยใส่ต้นไม้เองเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเราคิดว่าจากกระบวนการที่เราไป ร่วมกับเขาเนี่ยเนาะเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้สนุกดีอะไรงี้ประทับใจ
อืม
อือฮึ
ก็คือจากโครงการนี้นะคะพวกเราอะค่ะได้เรียนรู้ตั้งแต่การวางแผนการแบ่งหน้าที่แล้วก็จนไปถึงการลงมือทำจริงค่ะเราก็ได้เห็นว่าเศษขยะที่เรามองว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพที่มีประโยชน์ต่อชุมชนได้ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้ทำงานร่วมกับพนักงานของบุญถาวรด้วยนะคะพี่ๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเราดีมากๆเลยค่ะรู้สึก ดีใจมากเลยค่ะทำให้การทำงานของเราเนี่ยค่ะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็สนุกมากๆค่ะแล้วก็ประทับใจที่กิจกรรมเล็กๆแบบนี้เนี่ยสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ทั้งต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้คนรอบข้างที่สำคัญเลยก็คือพวกเราเองก็ได้ทักษะและความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยยังไม่เคยมีใครเคยทำปุ๋ยหมักเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อืม ค่ะทำได้ผลเสียด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่เขาบอกว่าไงบ้างพี่อะไรนะที่เราไปทำกับเขา
มีแม่น้อยค่ะที่เป็นคน ดูแลเราตลอดค่ะ
อืมค่ะเขาชมเราไหมหรือว่าเขาแบบน้องๆ <laughs> ไปยืนตรงนู้นอะไรอย่างงี้ <chuckles>
ค่ะชมนะคะ
ชมอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ
เพราะว่าแบบว่าเราเป็นผู้หญิงกันล้วนเลยด้วยอะค่ะแล้วเขาบอกว่า
อืม
เราทำงานหนักมาก <laughs> เราต้องไปขน
ค่ะ
ใบไม้ที่เราเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลายโลก็ ค่ะหนักอยู่ค่ะ
อาค่ะแล้วจากประสบการณ์อันนี้เนี่ยเนาะเราคิดว่าเราได้เรียนรู้อะไร ในมิติของความยั่งยืนบ้าง
ในมิติของความยั่งยืนใช่ไหมคะ คือถ้าให้พูดถึงเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ว่า อย่างตอนแรกนะคะที่ได้ใบไม้มาเฉยๆเนี่ย หลายๆที่เขาก็จะเป็นการที่แบบเผาแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะแต่ว่าในการที่ถ้าเกิดว่าเราเอาใบไม้เนี่ยไปมาทำกระบวนการแบบนี้หมักเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยมันก็จะมีการได้เอาไปใช้ต่อค่ะแล้วปุ๋ยเนี่ย
อืม อืม
คือก็เอาไปใส่ต้นไม้ต่อได้ใช่ไหมคะก็ทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องนี้ขึ้นค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม อืมค่ะ แล้วทางหงนะคะหงได้เรียนรู้อะไรในมิติความยั่งยืนบ้าง
อืม ก็ได้รู้วิธีการทำปุ๋ยหมักค่ะแบบอย่างบ้านหนูใช่ไหมคะก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะก็ได้รู้ว่าไม่ต้องแบบเก็บใบไม้เอาไปทิ้งก็ได้เอามาทำปุ๋ยหมัก
อืม
ได้ประโยชน์ต่อต้นไม้ด้วย อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วเราเห็นว่าอันนี้เนี่ยมันต้องเป็นความรับผิดชอบขององค์กรธุรกิจไหม
จริงๆก็เป็นค่ะเป็นควรจะเป็นความรับผิดชอบขององค์กรธุรกิจที่
ค่ะ อืม
ต้องแบบ หาวิธีจัดการขยะ ไม่ให้เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ แล้วถ้าเราเสนอเนาะตอนนี้เราพอจะรู้จักบุญถาวรพอสมควรนอกจากเรื่องของการทำปุ๋ยหมักเนี่ยเราอยากจะเสนอว่าเออน่าจะทำอะไรอีกหรือทำอะไรร่วมกับ สถาบันการศึกษาไหมมี
อือฮึ
พอจะมีข้อเสนอแนะไหมคะ
คือถ้าจะให้คิดโครงการใหม่หนู
อืม
ยังไม่มีค่ะแต่ว่าหนูอยากให้ ด้วยความที่โครงการนี้เนี่ยหลายคนไม่ค่อยรู้ค่ะว่าบุญถาวรเขามีโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้หนูอยากให้เขาเนี่ย
อืมๆ ค่ะ
โปรโมทหรือทำโครงการกับมหาลัยให้เด็กนักศึกษาอย่างเราๆเนี่ยค่ะไปเข้าไปทำเข้าไปเรียนรู้ค่ะเราก็จะได้ เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมค่ะ หงอะหงว่าไง
ค่ะก็คือจุดที่หนูไปนะคะคือเขาเป็น
อืม
พื้นที่การทำเล็กๆซึ่งพื้นที่เขาอะค่ะมีพื้นที่ที่ใหญ่มากกว่านี้หนูว่าเขาสามารถแบบขยายพื้นที่ในการเพิ่มพื้นที่ในการหมักปุ๋ยอะค่ะไปได้มากกว่านี้ ค่ะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ
อืมค่ะ
องค์กรเขาด้วยค่ะ
อืมค่ะก็ได้เห็นการดำเนินการใดๆขององค์กรธุรกิจนะคะที่
ครับ อืม
ทำอะไรให้กับสังคมสิ่งแวดล้อมรวมถึงเศรษฐกิจด้วยเนาะเขาเอาปุ๋ยกับน้ำหมักนี่ไปไหนคะใช้เองหรือว่าเอาไปแจกให้ใคร
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้เองค่ะ
ใช้ในสวนของเขาค่ะ
อืม
เพราะว่าข้างในอะค่ะ ตอนแรกหนูบอกว่ามีขายของข้างหน้าใช่ไหมคะ มีสวน
อืม
แล้วก็มี
บ้านโรงเรียนบ้านพัก
โรงเรียนแล้วจริงๆอะค่ะมีเป็นบ้านพักของพนักงานด้วยค่ะ ก็คือเขาก็เอาไปใช้กันเอง
อืม
ก็อย่างปุ๋ยหมักก็คือเอาไป ใส่ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ส่วนน้ำหมักอะค่ะ นอกจากเร่งปฏิกิริยาทำปุ๋ยได้อะค่ะ มันสามารถเอาไปใส่ ส้วมได้ค่ะหมายถึงว่าท่อส้วมเอาไปดับกลิ่นนะคะได้
เอาไปใส่ส้วมอาค่ะ
ใช่ค่ะ ดับกลิ่นไม่ให้กลิ่นมันตีขึ้นมาค่ะ
อืมเราได้เอากลับบ้านมาลองใส่ส้วมแล้วไหม
อืม
อืม <chuckles> อาจจะยังค่ะ
<chuckles> ยังไม่ได้ลอง
ไม่ได้หยิบกลับมาค่ะหนูแจก
ใช่ค่ะ
เออๆ
ให้ที่บ้านพักเขาหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อืมครับแล้วน้องๆคิดว่าอย่างองค์กรหรือว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยครับควรจะต้องมีการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนแบบนี้ด้วยไหมครับ
หนูโดยส่วนตัวหนูรู้สึกว่าควรนะคะคือเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมอะค่ะ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็ตาม
อืม
แต่ว่าอย่างของบุญถาวรเนี่ยเขาเป็นธุรกิจเกี่ยวกับขายของเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างใช่ไหมคะมัน
อืม
ครับ
ก็จะค่อนข้างที่จะสร้างมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าอย่างอื่นหนูก็เลยคิดว่าเออการที่เขาเนี่ย มีโครงการอะไรแบบนี้อยู่หลังบ้านที่เขาอาจจะไม่ได้โปรโมตมากอย่างเงี้ยก็เป็นการที่เขา มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมแล้วอะค่ะโครงการอื่นๆ
อืม
อืม
ก็ควรเอ๊ยบริษัทอื่นๆก็ควรที่จะ ทำด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะก็เป็นแนวทางหนึ่งเนาะที่จะทำอะไรให้กับ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ธุรกิจของเขาโดยตรงแต่ว่าเขาก็สามารถทำในมิตินี้ได้จริงๆก็จะว่าไม่เกี่ยวก็เกี่ยวเนาะเกี่ยวหมดเลยนะคะสวนก็ของเขาเนาะคนงาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คนงานเขาแล้วก็
ใช่ค่ะ
แทนที่จะโอ้โฮเกิดใบไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหน้าแล้งก็เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เอามาทำปุ๋ยอา
ครับ
ค่ะ
อย่างช่วงที่มีการเผาเยอะๆ PM 2.5อะไรเงี้ยนะครับน่าจะเอาไป
ค่ะ ค่ะ
เอาใบไม้ไปทำเป็นปุ๋ย
เอาใบไม้มาทำปุ๋ยกันให้หมดเลย
อ่า จะได้ลดการเผานะครับ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วที่เราไปดูนี่ยากไหม
ไม่ยาก
โอ้ทำไม่
ไม่ยาก
ค่ะ
ยากเลยนะคะใช่
เลย
ไม่ยาก
ค่ะ
อืม
เลยค่ะ
เอาปุ๋ยมาเอาใบไม้มาวาง เอาน้ำหมักใส่
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
กลับไปกลับมา
ใช่ค่ะก็ทำอย่างนี้ทุกอาทิตย์ค่ะ
อืม อืมค่ะอย่างงั้นก็น่าจะขยายผลได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เทอม2ให้ทำของมชต่อ
<laughs>
<laughs> ส่งเด็กออกไปทั้งมชนะคะให้เก็บใบไม้ทำปุ๋ยค่ะ
ค่ะ
อืมโอเคเลยค่ะก็ทีนี้เนี่ยอยากจะถามในฐานะเป็นนักศึกษาบริหารธุรกิจนะคะ2คนเลยเนี่ยถ้าเราเติบโตไปเนาะอีกเทอมหนึ่งเราก็จะเรียนจบแล้วถ้าเราได้ทำงานในองค์กรธุรกิจเนี่ยเราจะเอาองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นี้เนี่ยค่ะจากการได้ทำโครงการเกี่ยวกับ Sustainability เนี่ยไปใช้ยังไงในอนาคตต่อไป
อืม
ค่ะก็ ถ้าเกิดว่าหนูได้ไปทำในองค์กรธุรกิจ อื่นใช่ไหมคะ ก็จะก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นเป็นองค์กรประเภทไหนก็จะนึกถึงเรื่อง
อืมๆ
sustainability เยอะๆค่ะเพราะว่าค่อนข้างสำคัญเลย
อืม
อืม
ได้ค่ะ
แล้ว
แล้วสำหรับหนูนี่ก็ถ้าหนูได้ไปทำในองค์กรไหนคือ หนูจะ ขอยกตัวอย่างที่หนูเคยไปทำมาแล้วกันนะคะ
อืม
หนูเคยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารค่ะ
อืม
แล้ว หลังบ้านเนี่ยเขาก็จะมี food waste เยอะมากๆค่ะพวกวัตถุดิบที่เขา
ค่ะ
เหลือใช้แล้วเขาต้องทิ้งน่ะค่ะ
อืม
คือณตอนนั้นเนี่ยคือเขาก็คือทิ้งไปเฉยๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใช่ค่ะแต่
ทิ้งเลย ทิ้งเลยเหมือนผลไม้ที่ทิ้งหลังมอทิ้งเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้า หลังจากนี้นะคะที่หนูได้เรียนรู้เรื่องความ sustain ความยั่งยืนว่ามันจะทำยังไงแล้วเนี่ยหนูก็คิดว่าหนูสามารถที่จะเอาไปนำเสนอกับเขาได้ค่ะว่าเฮ้ย
อืม
พวกผลไม้หรือแบบเศษข้าวเศษอาหารอย่างเงี้ยมันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะก็อย่างผลไม้จากร้านอาหารก็สามารถเอาไปทำ น้ำหมักได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอื ค่ะ ตอนนี้ยังทำที่ร้านอาหารนั้นอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
อ๋อเหรอแต่สามารถกลับไปบอกเขาได้
ได้ค่ะ
<chuckles> พร้อมภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ในวิชาทำน้ำหมัก
ค่ะ
ค่ะ ถามนิดนึงว่าอย่างบุญถาวรเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยทำเป็นเนาะเขามีการเปิดให้สาธารณชนเข้าไปขอดูงานหรือว่าเรียนรู้วิธีการทำได้ไหม
เขาไม่ได้โปรโมทว่าเขามีการเปิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ใครสนใจที่อยากจะแบบว่าเอยติดต่อเขาอยากเข้าไปทำก็ลองติดต่อไปได้ค่ะเพราะว่าอย่างพวกหนูขอไปเขาก็อ้าแขนรับอย่างเต็มใจ
ใช่ค่ะ
เต็มที่เลย
เลยค่ะ
เขาขอแค่ทักไปเขายินดี
อา
รับมาค่ะ
มาเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อืมพอเจอหน้าเด็กผู้หญิง6คนปุ๊บ
ช็อก
ช็อก
มีแต่ผู้หญิง
<laughs> แต่
แต่ทำได้ค่ะ
<chuckles> แต่
ทำได้
พวกหนูแข็งแรง
ทำได้ โอเคค่ะค่ะก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีเนาะแล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ติดตัวเราไปนะคะใช้ได้ต่อไปในอนาคตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ น้องๆมีอะไรอยากจะพูดถึงเรื่องของความยั่งยืนอีกเพิ่มเติมไหมครับฝากถึงผู้ฟังเกี่ยวกับ ความยั่งยืนนะครับ
ก็ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากก้าวเล็กๆเสมอค่ะเมื่อเรามาลงมือทำสิ่งเล็กน้อยก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ
อืม
อืมค่ะ อันนี้เตรียมมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เตรียมมาพูดอย่างสละสลวย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้พลังเล็กๆของพวกเราเนาะนะคะที่จะทำประโยชน์ให้ โลกนี้ในอนาคตต่อไปนะคะ
ครับครับก็เป็นกิจกรรมนะครับของน้องๆที่ไปร่วมมือกับองค์กรธุรกิจในการเรียนการสอนวิชานี้นะครับการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับก็น่าจะได้ประสบการณ์นะครับกับเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับครับวันนี้น้องๆมาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ให้ได้ทราบกันนะครับต้องขอบคุณนะครับน้องหงรุ่งนภาตันติวิทย์นะครับและน้องเลมอนพีรดารัตนไพบูลย์เจริญนะครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาวิชาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
และขอบคุณอาจารย์แป้งนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชญลักษณ์พิชญกุลรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิตฝ่ายขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อาจารย์ประจำภาควิชาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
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 ครับก็ได้ฟังน้องๆนักศึกษาในตคุยให้ฟังถึงกิจกรรมที่ได้ไปทำในวิชาการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับซึ่งการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับก็เป็นการดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงผลกระทบใน3มิติหลักนะครับก็คือ เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะสร้างความสมดุลระหว่างผลกำไรกับการเติบโตของสังคมและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะครับ นักศึกษาที่เรียนในวิชาการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับก็ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่ได้ลงมือทำจริงๆนะครับอย่างกลุ่มที่มาพูดคุยกันไปนี้ก็ไปทำกิจกรรมกับบริษัทบุญถาวรนะครับเป็นบริษัทที่ ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็น บริษัทค้าปลีกวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านนะครับก็จำหน่ายสินค้าประเภทกระเบื้องนะครับเครื่องสุขภัณฑ์อุปกรณ์ครัวนะครับโคมไฟเฟอร์นิเจอร์สินค้าตกแต่งบ้านต่างๆนะครับแล้วก็จะมีบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับมีสาขาในหลายๆจังหวัดด้วยกันครับ ซึ่งภายในบริษัทบุญถาวรนะครับก็มีกิจกรรมที่คำนึงถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยนะครับมีการนำเศษใบไม้มาทำปุ๋ยหมักนะครับและน้องๆนักศึกษากลุ่มที่มาพูดคุยกันไปนี้ก็ไปร่วมทำกิจกรรมมาด้วยนะครับอย่างที่ได้ฟังกันจากน้องๆกลุ่มนี้กันไปแล้วนะครับ กับเวลาในช่วงนี้นะครับช่วงของ FM100 Biz Stories ครับ ส่วนช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงเปิดบ้านพยาบาลมช.นะครับวันนี้จะมีเรื่องของการดูแลสุขภาวะและวิธีการรับมือเมื่อป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับมาติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับผมวิรยุทธ์ยังอยู่ที่นี่ FM100 เสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเว็บไซต์ www.fm100cmu.com ครับ
FM100 Biz Stories Biz Stories Biz Stories.